ประเภทของเทคนิคเคมีไฟฟ้าเนาะ Classification of Electrochemical Techniques ประเภทของเทคนิคเคมีไฟฟ้าอ่ะเราแบ่งได้ยังไง รูปนี้จริงๆ อาจารย์เจนจิราน่าจะเคยให้ดูแล้วล่ะ แต่ว่าอันนี้เราวาดวาดวาดใหม่ แล้วก็ปรับมานิดนึง แต่จริงๆคอนเซปต์เหมือนเดิมเลยอ่ะแค่เราเอาบางอย่างออกแล้วก็รวบบางอย่าง จะได้ดูง่ายๆ เทคนิคเคมีไฟฟ้าจัดกลุ่มได้ยังไงอ่ะตอนแรกสุด ขั้นแรกสุดเนี่ยเราแบ่งกันว่าเป็นเทคนิคที่วัดสมบัติที่ผิว สมบัติที่ผิวของสมบัติที่ผิวเนี่ยผิวเนี่ยที่เนี้ยเขาเรียกมันว่า interface ผิวในที่เนี้ยเขาเลยเขาเรียกมันว่า interface ก็เลยเรียกว่า interfacial technique นะหรือเราวัดสมบัติของทั้งสารละลาย ทั้งสารละลายเนี่ยเขาก็จะใช้คำว่า bulk technique bulk ก็คืออะไรใหญ่ๆ ใช่ไหมฉะนั้นอ่ะเทคนิคเคมีไฟฟ้าสามารถแบ่งได้เป็น interfacial techniques กับ bulk technique นะครับ bulk technique อันเดียวที่เราจะเรียนกันหมายความว่า bulk technique อันเดียวที่มีให้เรียนที่มีในในโลกนี้ก็คือ conductometry หรือว่าเทคนิคการนำไฟฟ้าแหละ เพราะว่าคือเราวัดสมบัติของทั้งสารละลายอ่ะคือถ้าไม่มีถ้าไม่มีอะไรให้มันเคลื่อนที่มันก็มันก็จะนำไฟฟ้าไม่ได้อ่ะกระแสมันไหลไม่ได้ ก็เลยจะเป็นสมบัติที่ต้องใช้ทั้งสารละลายในการวัด ซึ่งเดี๋ยวเราจะเรียนกันว่าวัดยังไง อันเนี้ย conductometry เนี่ยก็คือเป็น bulk technique ส่วนเทคนิคที่เหลือเนี่ยเป็น interfacial technique ก็คือเราวัดสมบัติที่เกิดขึ้นที่ผิว ผิวในที่นี้ก็คือผิวอิเล็กโทรดนั่นแหละ ผิวหน้าขั้ว electrode interface หรือ electrode surface สมบัติเนี้ยหรือว่าเทคนิคเนี้ยยังสามารถถูกแบ่งได้เป็น static technique กับ dynamic technique นะ static ก็คือสถิตก็คือนิ่งๆใช่ไหม stable static อะไรอย่างเงี้ยก็คือนิ่งๆ ก็คือเป็นการวัดในภาวะที่ไม่มีกระแสไหล ในภาวะที่ไม่มีกระแสไหลก็คือเราเลยเลเบลว่าเป็น I เท่ากับศูนย์ในขณะที่ dynamic technique เนี่ยเป็นเทคนิคที่มีกระแสไหลในเซลล์ dynamic เนาะภาษาไทยเรียกว่าอะไรพลวัตอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเซลล์ในในในเซลล์ที่หน้าขั้วไฟฟ้าจริง ๆ แต่ว่าถ้าเป็น static เนี่ยก็คือไม่มีกระแสไหล ซึ่งที่เราเรียนกันเนี่ยก็คือ potentiometry เนาะถ้าจำได้จากเทอมที่แล้ว potentiometry มันไม่มีกระแสไหล เพราะเราอยากจะวัดศักย์ไฟฟ้ามัน ก็เลยเป็น static technique เดียว ส่วนที่เทคนิคที่เหลือใน electrochem เนี่ยมักจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า dynamic technique มักจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า dynamic technique ก็คือมันมีกระแสไฟฟ้าไหลในเซลล์ ซึ่งยังสามารถถูกจำแนกได้เป็นเทคนิคที่เรียกว่า constant current ไปด้านขวามือกันแล้วกัน constant current ก็คือเรา apply กระแสคงที่ไป เรา apply กระแสไปเลยแล้วเราดูว่ามันจะเกิดอะไรการเปลี่ยนแปลงขึ้นยังไง apply กระแสไป ซึ่งมันจะมีเทคนิคที่เรียกว่า coulometry กับ electrogravimetry หรือเราอาจจะ apply ศักย์ไฟฟ้า อาจจะเป็นศักย์ไฟฟ้าที่คงที่หรือศักย์ไฟฟ้าที่เปลี่ยนไปตามเวลาก็ตาม กลุ่มนี้เขาเรียกว่า control potential ก็ก็ศักย์ถูก control นะ control potential ซึ่ง control potential เนี่ยประกอบด้วย amperometry voltammetry แล้วก็ coulometry กับ electrogravimetry เหมือนกัน คุณดูตรงว่าตรงนี้มีเส้นโยงขึ้นมาตรงนี้ก็คือ Coulomb พูดง่ายๆคือ coulometry กับ electrogravimetry เนี่ยจะทำโดยใช้กระแสคงที่ก็ได้ constant current หรือจะทำโดยการ apply ศักย์ไฟฟ้าที่ควบคุมก็ได้ก็คือ control potential แต่ว่า amperometry กับ voltammetry เนี่ยมันจะต้องคุมศักย์ไฟฟ้าเท่านั้นอันนี้เป็นความแตกต่างนะครับ ซึ่งเราจะเรียนกันเนี่ยนะ เราจะเรียนกัน conductometry เนี่ยเราเรียนเต็มอ่ะ potentiometry เราเรียนเต็ม กลุ่มที่เป็น dynamic เนี่ย เราจะแตะๆนิดนึง แตะๆนิดนึงให้เหมือนกับว่าคนที่เรียนเคมียังไงก็ต้องรู้อ่ะอ่ะแตะๆนิดนึง ส่วนที่ไม่ได้แตะเนี่ยจะยกไปอยู่ที่ Advanced Analytical Tech หมดเลยอ่าแล้วมันเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นเทคนิคที่สมัยใหม่ที่เหมือนทุกคนควรจะรู้อ่ะ คนที่จะทำวิจัยไปลึกๆกับไม่ว่าจะเป็นจะทำ anal จริง ๆ หรืออยากจะทำอย่างอื่นเนี่ยมันก็ใช้เทคนิค electrochem หลายในการ characterize หรือในการ syn บางอย่างเหมือนกัน เดี๋ยวนี้มันมีเทคนิคที่เรียกว่าเอ่อ electrosynthesis ก็คือแทนที่คุณจะสังเคราะห์สารโดยการเอา reagent สองอันมาผสมกันแล้วทำนู่นนี่นั่น เดี๋ยวนี้ก็คือมี electrosynthesis ก็คือ apply ศักย์ไฟฟ้าเข้าไปในสารเคมีของเราเลย แล้วก็ generate เป็นมาได้เป็น product มันก็ green นะเนาะใช้สารเคมีน้อยอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมันมันก็จะใช้เทคนิคที่เป็นเทคนิคทาง electrochem อยู่ดีถึงแม้ว่าวัตถุประสงค์ของมันไม่ใช่เป็นวัตถุประสงค์เชิงเชิง analytical แต่ว่ามันก็เป็นหลักการที่ที่เป็นหลักการเดียวกัน เพราะฉะนั้นเรียนได้ก็เรียนนะ Advanced Analytical Tech เนี่ยเป็นการขายไปนิดนึง โอเคเนาะฉะนั้นอันนี้เป็นการจัดจำแนกการ classify เทคนิค electrochem ออกเป็น bulk เป็น interfacial เนาะ bulk มีแค่ conductometry interfacial ก็แบ่งเป็น static กับ dynamic static เนี่ยมีอันเดียวคือ potentiometry ส่วน dynamic ก็คือเทคนิคที่เหลือทั้งหมดเนี่ยแบ่งได้ว่าเราจะวัดเราจะคุมศักย์หรือคุมกระแสนั่นแหละ